จะให้พี่แปมถ่ายนะพ่อถ่ายอันนี้นะคอนเทนต์นะเดี๋ยวแม่จะไป talk นะพอมาดูนะอ้าวพ่อบอกให้ถ่ายหน้าเมียนางถ่ายถนน <laughs> พี่ดาวเขาจะเป็นอย่างนั้นคือ
เหรอ
ถ้าจะไปตรงนี้เขาต้องอย่างนี้หรือถ้าจะเล่นละครเขาก็จะบัวอยู่เด่นอย่างเงี้ยคือนางจะไม่คุยกับเราเลยนะนางจะท่องบทจะ
อ๋อเป๊ะอ๋อ
แต่แล้วทุกอย่างในชีวิตนางต้องเป๊ะ ถ้าคุณจะไปมีผู้หญิงอื่นพี่อิทว่าพี่อิทก็รับได้นะตาแต่หมายถึงว่าก็คุณก็เลือกเอาสิถ้าคุณทำงั้นฉันก็จะไม่รักคุณเลยเงี้ย
เอออยู่ได้แต่ฉันไม่รักคุณเลย
ใช่แล้วถ้าคุณทนได้คุณก็โอเคนะ
<laughs> โอ้โหเก่งอ่ะพี่อีทเก่งเนาะ
แต่คุณ จริงจริง
เออ ได้ยินว่าไปล้มแขนหัก
ใช่ที่บ้านตัวเองตั๊กเชื่อไหมตกหน้าต่างลงไป
ฮะ
จริงแล้ววัน
พี่ทำอะไรกับหน้าต่าง
ถลาลงไปเลย
หัวทิ่มลงไปเลยเหรอ่
ใช
อุ้ย ดีไม่เป็นลม
เขาก็ว่าแบบว่าคุณพระคุณเจ้าช่วยลูกด้วยขอให้ลูกลุกขึ้น ข่าวที่เสียใจมากที่สุดคือข่าวที่ว่าพี่อีทกับพี่โยอ่ะเป็นเลสเบี้ยนสมัยก่อนเขาเรียกเลสเบี้ยน
เออ ใช่ พี่อีทเรียบร้อยขนาดนี้แต่พี่อีทเคยจะโดนฟันใช่ไหม
ใช่ใช่ แต่วันนี้รู้ว่าจะมาเจอมายุราเลยต้องสวยหน่อยก็เลยไปทำผมละ
โอ้ สวยหน่อยแต่ปกติใครทำผมให้พี่อ่ะ
คุณแปมค่ะ